คำถามมีดังนี้ครับ เมื่อทุนและสินค้าจากต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนเข้ามาในไทยในราคาที่ผู้ประกอบการไทยแข่งขันไม่ได้ ถ้ารัฐบาลต้องเลือกระหว่าง2อย่างนี้ 1. ปล่อยให้ของราคาถูกเข้ามาต่อไป เพื่อให้ผู้บริโภคไทยได้ของถูกและค่าครองชีพต่ำแม้ว่าต้องยอมรับว่าโรงงานหรือว่า SME ไทยอาจจะตายและแรงงานอาจจะต้องตกงาน หรือ 2 ใช้มาตรการทางการค้าเพื่อปกป้องผู้ผลิตไทย แม้ราคาสินค้าในประเทศอาจจะแพงขึ้นและความสัมพันธ์กับประเทศนั้นๆอาจจะตึงเครียด
จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกเป็น extreme 2ฝั่งนะคะเราสามารถเลือกที่จะอยู่ตรงกลางได้ข้อแรกเนี่ยสินค้าที่ไหลทะลักเข้ามาเนี่ยนะคะ ถ้ามันไหลเข้ามาแบบที่เอกชนไม่ทันตั้งตัวไม่สามารถที่จะปรับตัวได้ทันอันเนี้ยก็ไม่แฟร์กับภาคธุรกิจไทยเหมือนกันนะคะสำหรับ SME จริงๆแล้วเรามีมาตรการนะคะที่สามารถที่จะทำได้ที่เรียกว่า safeguard measures นะคะที่จะสามารถตั้งกำแพงภาษีในระยะสั้นๆเพื่อช่วยให้ SME ในช่วงเปลี่ยนผ่านถ้าเขาแข่งได้เขาแข่งต่อเขาปรับตัวแต่ถ้าเขาแข่งไม่ได้เขาขอยอมแพ้โบกธงนะพอหมดเวลาสำหรับ safeguard measures ก็ปรับเปลี่ยนไปทำธุรกิจอื่นนะคะกับอีกทางนึงนะคะเราต้องทำให้เกิด level playing field นั่นก็คือสนามการค้าที่เป็นธรรมนะคะหลายสินค้าที่เข้ามาเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีมาตรฐานอุตสาหกรรมไม่ต้องไปขอมอก.ไม่ต้องไปขออย.นะคะทำให้ต้นทุนของการประกอบการเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมและ SME ไทยเสียเปรียบแบบนี้เนี่ยดิฉันคิดว่าก็ต้องใช้ไม้แข็งในการที่จะปราบปรามสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานไม่มีอย.นะคะหรือว่าคุณภาพต่ำให้สิ้นซากนะคะแล้วแบบนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการไปจนแบนจนถึงในสินค้าที่ปรากฏอยู่ในแพลตฟอร์มด้วยให้ต้องเอาลงต้อง take down ต้องแบนไม่ให้มีเกิดขึ้นนะคะแบบนี้เนี่ยถึงจะสร้างสนามการค้าที่เป็นธรรมได้